สวัสดีนะครับ <laughs> รถอะไรเนาะเนี่ย รถตัดหญ้า เอ้ยตัดหญ้าอะไรเป็นกันเนี่ย มันมีล้อด้วยนะครับท่านผู้ชม นี่ เดี๋ยวให้พี่เขาทำงานให้ดูพี่ระวังนะ เสียวมาก บอม มาดูพี่เขาจะทำยังไง วางบึ๊บ พี่ทำยังไงอ่ะ แค่นี้เหรอ โอ้ <laughs> พี่ตัดรับจ้างใช่ไหมเนี่ย
มาช่วยเขา
อ๋อมาช่วยเขา อันนี้หญ้าแพงโกล่านะครับเขาตัดแล้วเขาก็จะอัดนะผมคุยกับพี่เขาดูนะครับ มาดูกันดูกัน มาดูเขาทำงานยังไงนะครับ มันมีก้อนด้วยอ่ะ แต่ว่าตรงนี้ไม่มีนะครับ ฝั่งนี้ก็จะใช้เป็น PTO ขับเคลื่อนแล้วก็เป็นล้อรถ มอไซค์นะครับ แปลกดีเหมือนกันนะ ตัดหรือยังโอ้ตัดไปแล้ว เฮ้ย สุดยอด สุดยอดอีกแล้ว อ๋อ ตัวนี้โอ้ยตกหลุม ตัวนี้จะทำหน้าที่กวาดหญ้าเข้ามานะท่านผู้ชมนี่นะ เดี๋ยวคอยดูเรื่อยๆก่อน โอ้นี่นะครับ โอ้มีหลายแบบหลายอย่างมากนะไอ้ เครื่องตัดหญ้านี้นะครับ อันนี้พี่เขา จะอันนี้นะ จะตัดแล้วก็อัด เพราะว่าเวลาหน้าฝนนะครับเดี๋ยวฝนตกมาเนี่ยเดี๋ยวควายจะไม่มีหญ้ากินนะครับ คันนู้นอีกคันหนึ่ง ก็ตัดขาดดีมากนะครับ แต่ว่ามองไม่เห็นตรงนี้ไม่เห็นหัวจรวด เขย่าเลยปับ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  โอ้หญ้าหนาเหมือนกันนะ เดี๋ยวค่อยดูอีกสักรอย ขากลับพี่เขาจะทำยังไงเนี่ย ไปดูจอห์นเดียร์ไหม เดี๋ยวเดินไปดูจอห์นเดียร์นะครับ ป๊อป ขึ้นหัวคะนาแล้ว นี่แล้วก็ปลด PTO ก็ยก โอ้ไวมากนะครับนี่นะ ตัดขาดดีนะท่านผู้ชม ไปดูจอห์นเดียร์หน่อยตัด อ๋อตัดมาแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ เราก็จะมาอัดแห้งไว้ให้วัวนะครับ หรือจอห์นเดียร์บ้างนะท่านผู้ชม ซิ่งมากนะครับ อ๋อจะตัดวนเข้าอย่างอันนี้นะ โอ้ไวมาก ฮ่า เข้าท่าสุดๆนะครับ แล้วรถ นั่งขับเนี่ยกำลังมันเยอะนะครับกำลังเหลือๆเลยเนี่ย มันก็ตัดก็จะสบายนะครับ เนี่ยเจอหญ้าหนาๆอย่างนี้ไปได้สบายเลย โอ้ เรียบกริบเลยนะครับ จอห์นเดียร์ 5050D ตอนนี้เครื่องยนต์ 3 สูบนะครับ ขนาด 50 แรงม้า แหม โอ้ ซิ่งไปเลย ใครสนใจจ้างไปตัดได้นะ แล้วก็อัดนะครับ ไว้ให้วัวช่วงหน้าฝนนะครับ เพราะว่าแพงโกล่านี้สารอาหารเยอะนะครับ วัวชอบมาก <laughs> เหมือนเคยกินเลย <laughs> เหมือนเป็นวัวเลยนะพี่สัน อันนี้ด้วยนะ อันนี้พี่เขาก็จะตัดนะครับ อันนี้หญ้าสูงมาก สูงท่วมหัวไปเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยววิดีโอชุดนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามผลงานให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ